ปีหน้านี้ผมจะมียอดขายอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนเจ็ดหมื่น ตัน อัพจากปีนี้มาแสนตัน ผมว่าเกิน สามหมื่นแน่นอน
เกินสามหมื่นล้านด้วยฮะ
แน่นอน
ผลประกอบการของ Northeast Rubber เนี่ยผ่านมาแล้วสามไตรมาสเป็นไปตามเป้าหมายขนาดไหน
จริงๆแล้ว เก้า เดือนแรกเนี่ยเป็นไปตามเป้าหมายหรือว่าอาจจะเกินเป้าหมายที่เราคาดเอาไว้สักสักหน่อยหนึ่งด้วยนะครับ ดูจากยอดขายนะครับ
หรือว่าเกินเป้าฮะ
เอ่อ เกินเป้าที่เราคิดเอาไว้ในปีที่แล้วในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อือฮึ
นะครับ คือ สาม เก้า เดือนแรกเรายอดขายเราเพิ่มมาประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดผลิต
อือฮึ
แล้วก็ยอดที่ขายเป็นเงินบาทเนี่ยมันเพิ่มมา ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
โอ้
นะครับ
ครับ
ส่วนอัตรากำไรสุทธิที่เราได้ก็เพิ่มมาสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม ณสิ้นไตรมาสสามเนี่ยเรามีกำลังการผลิตทั้งหมดใช้ไปแล้วเท่าไหร่
ใช้ไปแล้วทั้งหมด สามแสน กว่าตัน
สามแสนกว่าตัน
ใช่ครับ สามไตรมาสเราขายไปไตรมาสละประมาณสักแสนหนึ่งหมื่นถึงแสนสอง
ฮะ ครับ
นะครับ ก็ถือว่าเป็น เป็นยอดขายที่ ที่ไม่ได้ ตัวยอดขายที่ขายเป็นตันเนี่ยมันไม่ได้เกินที่เราคาดการไว้
อืม
แต่ที่เรา เราตกใจก็คือเรื่องของยอดขายที่เป็นบาท
ครับ
นะครับ
มันโตขึ้น
มันโตขึ้นมาตั้ง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันทำ มันมาจากราคาขายที่มันเพิ่มขึ้นเยอะนะครับ
อ๋อ
โดยเฉพาะไตรมาสหนึ่งกับไตรมาสสอง
ถามว่าทำไมยางแท่งถึงมียอดสัดส่วนที่สูงขึ้นเพราะอะไร
ส่วนหนึ่งลูกค้าจีน
ครับ
ลูกค้าจีนแล้วก็ลูกค้าที่เป็นโรงงานรุ่นใหม่นะครับนิยมใช้ยางแท่ง
อือฮึ อืม
คือยางแผ่นรมควันเป็นโรงงานรุ่นเก่า
ครับ
ที่ที่มีโรงงานในสไตล์เดิมก็จะใช้เป็นยางแผ่นรมควัน
อืม
นะครับ แล้วลูกค้าหลักของเราคือลูกค้าจีน
อืม
เพราะฉะนั้นเราเลยขายยางแท่งได้ค่อนข้างดีนะครับ บวกกับสิ่งที่ปัจจุบันเราเองตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
เรามีการพูฟโรงงานกับลูกค้าอินเดียเพิ่มมาเรื่อยๆ
อืม
ซึ่งโรงงานของลูกค้าอินเดียก็เป็นโรงงานที่เป็นโรงงานสมัยใหม่
ซึ่งก็เป็นยางแท่ง
นะครับ ก็เลยใช้ยางแท่งมากขึ้น
อ๋อถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนี้ก็เห็นแนวโน้มแล้วว่าจากนี้ไปเนี่ยยางแท่งจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เติบโตขึ้น
อันนี้แน่นอนครับ เป็นเทรนด์ที่ที่มันมามาประมาณสักสิบกว่าปีแล้ว
ฮะ
นะครับ ซึ่งสิบกว่าปีที่ผ่านมาที่เราเห็นเทรนด์ NER ก็เลยหันมามาสร้างโรงงานยางแท่งตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก่อนเข้าตลาด
อืม ฮะ
นะครับ ซึ่งเราก็ขยายโรงงานยางแท่งแห่งที่สองหลังจากเข้าตลาดเสร็จ
ครับ
นะครับ
ทราบว่าเราจะมีโรงงานแห่งแห่งใหม่
ใช่ครับ โรงงานที่สาม
ที่ โรงงานที่สามอันนี้นี่ผลิตยางแท่งกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เป็นโรงงานยางแท่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ครับ
ทีนี้เราเป็นห่วงเรื่องของ supply ไหม supply ยาง
แรกๆห่วง
ครับ
นะครับ แต่ว่าหลังจากที่เราบริหารจัดการเรื่อง supply เรื่องของ จริงๆที่เราทำอยู่มันเกี่ยวกับเรื่องของ sustain ด้วย
อืม
นะครับ ก็คือความยั่งยืนที่เรามีอยู่เนี่ย
ครับ
เราส่งคนออกไป mapping เราส่งคนออกไปหาลูกค้าไปหาชาวสวนบ่อยๆ
อืม
นะครับ เราได้เครือข่ายชาวสวนมาไว้กับเราค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับ
อืม
เราก็เลยมีความมั่นใจว่าเราขึ้นโรงงานมาก็มี supply เข้าให้เราแน่นอน
กำลังการผลิตของ NER อยู่ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็หลังจากเราสร้างโรงงานใหม่เสร็จ เราจะมีกำลังการผลิตเพิ่มเป็นเท่าไหร่ครับ
ปัจจุบันเลยนะ เรามีกำลังการผลิตอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น ตัน
ครับ
นะครับ แล้วในประมาณสักเดือนหน้าเนี่ย
ครับ
การ modify เครื่องจักรชุดชุดใหม่ล่าสุดจะเสร็จ
อืม
เราจะมีกำลังการผลิตเพิ่มมาอีกประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ ก็จะกลายเป็น ห้าแสนห้าหมื่น ตัน
อือฮึ
แล้วก็ โรงงานแห่งที่สามที่เราพูดถึงกันเมื่อสักครู่นี้
ครับ
โรงนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของเราในอีกสองปีข้างหน้า
ครับ
นะครับ เราจะเริ่มสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้
อือฮึ
นะครับ แต่ว่าน่าจะไปเสร็จได้ในประมาณช่วง คิว สาม คิว สี่ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ครับ ครับ
โรงงานแห่งนี้มีกำลังการผลิต สามสิบสามแสนสองหมื่น ตัน
อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นจากเดิมเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ โรงเดียวเลยฮะ
แล้ว ถ้าอย่างนี้เนี่ย ต่อไปเท่ากับว่าเราจะมีกำลังการผลิตถึง แปดแสน กว่าตัน
เป็นประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่น ตัน
นั่นหมายความว่า ในปี เจ็ดหนึ่ง ปี เจ็ดสอง เนี่ย กำลังการผลิตเราก็จะ full capacity
ปี เจ็ดหนึ่ง น่าจะ full capacity ได้
full capacity
ใช่ครับ
จากนั้นไปมันก็จะนิ่ง
จะนิ่งไป
แล้วเราจะโตได้ยังไง
จริงๆแล้วโตส่วนหนึ่งมันต้องโตจากการขยายงานส่วนอื่น
ครับ
ไม่ใช่ยางธรรมชาติละ
อืม
นะครับ ที่เราวางแผนไว้แล้วที่เราทำมา สาม ปีที่ผ่านมา
ครับ
ล้มลุกคลุกคลานบ้าง ก็คือเรื่องของการทำสินค้าสำเร็จรูป
อือฮึ
ซึ่งพวกนี้มีมาจิ้นที่ดีกว่าสินค้าเดิม
ครับ
นะครับ ปัจจุบันสินค้าพวกนี้มีการตอบสนองจากตลาดดีขึ้นมาค่อนข้างเยอะ
ฮะ ลูกค้าของเราเนี่ยที่เป็นลูกค้ายางแท่งเนี่ยนะฮะ จำแนกได้ไหมว่า มีกลุ่มประเทศไหนบ้าง
ลูกค้ายางแท่งตอนนี้นะครับ หลักก็ยังเป็นจีนนะครับ
ฮะ
จีนแล้วก็ตามมาด้วยอินเดีย
ครับ
นะครับ แล้วก็เราเพิ่งพูฟโรงงานผ่านกับบริษัทจากอเมริกาไปเจ้าหนึ่งนะครับ แต่ว่า
อือฮึ
ยังยังติดขัดในเรื่องเงื่อนไขการชำระเงินกัน ก็ยังไม่ได้ยังยังไม่ได้ส่งของ
ครับ
นะครับ แล้วก็ส่วนส่วนหลักที่เป็นเป็นส่วนเดิมก็คือ trader จากสิงคโปร์
ครับ
ก็ยังค้ากันอยู่ นะครับ ทุกคนก็จะมีการขยาย volume ไปเรื่อยๆ
ตลาดในประเทศไทยเราอิ่มตัวยังครับ
ผมมองว่าไม่อิ่ม
ครับ
นะครับคือในประเทศไทยตอนนี้เรียนตรงๆว่าก็มีผู้ผู้ประกอบการบางรายที่ชะลอการขยายงาน
อืม
ผู้ประกอบการบางรายที่ปิดตัวลง
ครับ
นะครับ ก็เป็นโอกาสของเราที่จะเข้าไปแทนที่ในตลาดตรงนั้นๆนะครับ
อืม
ส่วนของผู้บริโภคหรือว่าหรือว่าโรงงานล้อยางแล้วกันอ่ะตรงๆก็คือโรงงานล้อยางก็ยังคงขยายกำลังการผลิต
ครับ
อยู่เหมือนเดิม
อืม
นะครับโรงงานล้อยางของประเทศจีนที่มาตั้งที่ประเทศไทยหกเจ้านั้น
อืม
ยังทำงานเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ชะลอเลยนะครับดูจากว่ายอดขายที่เป็นเงินบาทของเราเพิ่มขึ้น
ปี หกเก้า เนี่ยคุณชูวิทย์มองว่า รายได้เรามีอัตราการเติบโตโดยประมาณเท่าไหร่ อืม
ปีหกเก้านี้เราจะมีเก้าเดือนแรกเราจะมีกำลังการผลิตเท่าเดิม
ครับ
ก็ตีกลมๆว่าผมขาย สามแสนสี่หมื่น ในปีหน้า
ครับ อืม
แล้วก็ราคาขายก็อยู่เท่าๆปีนี้
อือฮึ
นะครับ แล้วมาบวกกับไตรมาสสุดท้ายของปีหน้าซึ่งโรงงานแห่งที่สามมันเสร็จ
อืม
ใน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  quarter สามเพราะฉะนั้น quarter สี่ผมหวังว่าผมมีกำลังการผลิตจากโรงงานใหม่มาสัก แปดหมื่น ตัน
ครับ
นะครับก็มาบวกกับของเดิมอีกแสนสองก็จะกลายเป็น สองแสน ใน quarter สี่
อือฮึ
ถ้ากับปีหน้านี้ผมจะมียอดขายอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน ห้าแสนเจ็ดหมื่น ตัน
ครับ
นะครับซึ่งก็จะ up จากปีนี้มาแสนตัน
อืม ซึ่งก็มีโอกาสที่เราจะเห็นรายได้ของ Northeast Rubber เนี่ยแตะ สามหมื่น ล้าน เป็นไปได้ไหมฮะ
เอ่อผมว่าเกิน สามหมื่นแน่นอน
เกินสามหมื่น ล้านด้วยฮะ
แน่นอน